แจ็ค
ครับ
ทำไมโปรเจกต์ออกมาเป็นแบบนี้ ไปแก้มาใหม่เดี๋ยวนี้
ครับครับ
นก
ค่ะ
งานที่ผมไม่ทำเสร็จหรือยัง
กำลังจะเสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ผมบอกให้งานนี้เสร็จตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ส่งมาให้ผมก่อนสี่โมงเย็นวันนี้นะ
ได้ค่ะ
คุณปราดอายุสามสิบปีเป็นคนที่มีความขยันกระตือรือร้นต่อหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นหัวหน้างานที่เคร่งครัดกับลูกน้องทุกคนอย่างมากอีกด้วย
ฝน เดี๋ยวตามเอกสารที่ให้ผมเซ็นขึ้นมาเลยนะ จ้ะ
เขาเป็นเช่นนี้ทุกวันจนกลายเป็นลักษณะนิสัยไปเสียแล้ว แต่เมื่อกลับมาบ้าน
กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอคะ
เป็นยังไงจ๊ะ
เตรียมอาหารรอคุณนั่นแหละค่ะ
โอ้โห อาหารน่าทานทั้งนั้นเลย ขอทานชิ้นหนึ่งนะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวฉันป้อนเอง
อ๋อ โอเค
เอา อะไรไหมคะ
อืมอืม
ใช่แล้ว
อร่อยมากเลยจ้ะ
สิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจของคุณปราดให้ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาก็คือ ครอบครัวของเขานั่นเอง
ขอหอมทีนึงสรุปว่าการผลิตในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณแจ็คมา present ต่อจากผมนะ เชิญครับ
ครับ
แต่แล้วปัญหาที่คุณปราดกำลังประสบอยู่นั้นคือ
ในส่วนของการที่อินโดนีเซียเนี่ยมียอดนะครับผมหรือว่าการจัดตั้ง
อาการปวดศีรษะเนื่องจากความเครียดจากการรับผิดชอบในงานโปรเจกต์สำคัญนั่นเอง
การออกแบบ ว่าการจัดสรรข้อมูล
เขามักจะรู้สึกปวดศีรษะเหมือนจะระเบิดอยู่บ่อยครั้ง
อะไรบ้างนะครับเพื่อจะได้ดึงดูดความ
แต่เมื่อการประชุมเสร็จสิ้นลงอาการปวดศีรษะของเขาก็ดีขึ้น น่าสงสัยจริงๆว่าอาการปวดศีรษะนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรกันแน่ และทุกปีเขาก็จะมาตรวจสุขภาพเป็นประจำอย่างเคย
คุณครับ เสร็จแล้วจ้ะ
เป็นไงบ้างคะคุณ
ก็ปกติดีนะคอเลสเตอรอลก็ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะจ้ะ
ค่อยโล่งอกหน่อย
แม้แต่ผลการตรวจความดันโลหิตก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกัน
เนี่ยผลตรวจอะจ้ะ
อันนี้ครับ
สองปีผ่านไป
ว่า
ทำไมงานออกมาเป็นแบบนี้ ลูกค้าเนี่ยไม่ซื้อของของเราฮะ
ขอโทษครับพี่
ขอโทษแล้วไม่ได้อะไร ไปทำมาใหม่เดี๋ยวนี้ ไป
หลังจากที่เกิดอาการปวดศีรษะขึ้น เขายังคงมีอาการปวดศีรษะอยู่เรื่อยๆ และทันใดนั้น หัวใจของเขาก็เต้นแรงกว่าปกติจนเขาแทบจะหายใจไม่ทัน และวันตรวจสุขภาพประจำปีก็มาถึง และครั้งนี้ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆอีกเช่นเคย เวลาผ่านไป สิ่งที่ทั้งเขาและภรรยารอมาเป็นเวลานาน บัดนี้เขาทั้งคู่ก็ได้ลูกน้อยสมใจ และทันใดนั้น เขาก็รู้สึกชาที่มือ มากไปกว่านั้น
คุณ
คะ
คุณ
อะไรคะ คุณ
เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และชื่อโรคสมองตาย เนื่องจากเกิดเส้นเลือดอุดตันที่บริเวณสมองทำให้ระบบการทำงานของสมองเสื่อมลงเพราะสมองตาย สาเหตุสำคัญประการหนึ่งก็คือ ความดันโลหิตสูง แต่จากการที่เขาตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีและไม่พบความผิดปกติใดๆนั้นทำให้คิดผิดถนัดจริงๆแล้วคุณปราดเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วนั่นคือความดันโลหิตสูงแฝง โรคความดันโลหิตสูงชนิดนี้จะไม่สามารถทราบได้จากการตรวจวัดความดันโลหิตธรรมดาแม้จะตรวจเลือดก็จะมีผลปกติเช่นเดิม ดังนั้นเราจึงควรที่จะทราบถึงระดับความดันที่แท้จริงของตัวเองอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะช่วงนี้มีอาการปวดศีรษะบ้างหรือไม่ ยังคงสูบบุหรี่เป็นประจำใช่หรือเปล่า และคุณมั่นใจในสุขภาพของตนเองมากเกินไปหรือไม่
ครับ
คือคำว่าความดันโลหิตสูง
อืม
นะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าความดันโลหิตสูงแบบแอบแฝง
แอบแฝง
ค่ะคือหมายความว่าจริงๆแล้วความดันสูงอาจจะปริ่มๆอยู่แล้วก็ได้นะคะคือมามาวัดก็ไม่สูงเท่าไหร่แต่พอไปเจอความเครียดนะคะอย่างที่จะเห็นว่าโอ้โหความเครียดเขาค่อนข้างสูงมากเพราะความเครียดทำให้ความดันขึ้นได้จริงๆนะคะตะโกนทีด่าทีอย่างนี้เนี่ยโอ้โหปวดหัวเลย
ครับ ความเครียด
อ๋อเรื่องนั้น
อันนี้แน่นอนนะคะแล้วก็สะสมเป็นเวลานานๆนะคะความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ทำให้เกิดผลเสียต่ออวัยวะต่างๆภายในร่างกายนะคะเช่นหัวใจโตหลอดเลือดแดงตีบแข็งนะคะ
ครับ ครับ
และระยะยาวพอความดันโลหิตสูงพุ่งจูดหลอดเลือดก็แตกโป๊ะ
อุ้ย
ไปเลย
คุณหมอฮะเวลามันแตกนี่อาการภายนอกจะรู้สึกยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ ชาไงคะอ่อนแรงจะชาก็อ่อนแรงไปเลย
ชา แล้วก่อนแตกเนี่ยพอจะสังเกตอะไรได้ไหมครับแววตาสีหน้ามีอะไรหมองคล้ำมีอะไรดูได้ไหมฮะ
มีสัญญาณอันตรายอะไร
คง
ตรงตรงไหนได้ไหมฮะ
หรือเปล่าคะ
คือบางคนก็จะบ่นว่าปวดศีรษะอย่างรุนแรงนะคะใช่ไหมคะแต่ว่า
ค่ะ
ปวด
หลายคนบอกเลยว่าหลายคนนี้อาการไม่ออก ออกทีก็คือไปเลย
จะ
ก็ไปเลย
ดูในประสบการณ์จริงนะฮะมีสองอย่างที่เขาเรียกแฟนเขา
ค่ะ
อ่า
เออ
มือชาก่อนแล้วก็พูดอะไรก็ชาไปใช่ไหม
มือชา
อ่าค่ะคือถ้าเป็นในกรณีนั้นก็เรียกว่า
อ่า บังคับไม่ได้
ไม่รุนแรงนะคะคือตอนนั้นคือเป็นแบบน้อยๆยังทรงตัวได้ไม่ล้ม
ค่ะ อืม อ่า
นะคะแค่ชาๆเฉยๆอาจจะปากเบี้ยวพูดไม่ได้บังคับลิ้นไม่ได้
ค่ะ อืม
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแบบหนักนี่ไม่มีเวลามาอ้าอ้าอ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือโปะอย่างนี้ไปเลยเหรอคะแล้วก็เป็นนิทราไปอย่างนี้ไหม
ค่ะค่ะ อ๋อไม่ค่ะก็แล้วแต่ว่าอวัยวะที่สำคัญมันโดนมากแค่ไหน
หรือตาย
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
งั้นเรากลับไปที่พื้นฐานก่อนไหมคุณหมอฮะ
คือความดันโลหิตสูงนี้ก็ตามตัวนะคะก็คือว่าการวัดความดันโลหิตคือคนปกติความดันไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบนะคะแต่เราจะเรียกว่าเป็นความดันโลหิตสูงก็ต่อเมื่อมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบ
ค่ะ
เก้าสิบขึ้นไป
แล้วตัวเลขตัวเลขนี่บ่งบอกอะไรบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะหมายถึงว่าตัวแรกกับตัวที่สองตัวแรกเนี่ยบ่งชี้เรื่องการบีบตัวของหัวใจ
ค่ะ
นะคะอัน
ในขณะที่บีบ
ค่ะตัวที่บีบตัวที่สองเป็นการคลายตัวของหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าปกติแล้วถ้าเกิดความดันโลหิตสูงก็คือสูงทั้งสองตัวหรือบางคนก็สูงเฉพาะตัวแรกตัวเดียวคราวนี้ความดันโลหิตสูงก็อย่างที่ว่าถ้าเกิดความดันสูงนานๆหัวใจก็ต้องบีบตัวมากทำงานหนักเพื่อต้องสู้กับความดันนะคะหัวใจโต
อืม ค่ะ
อืม
พอหัวใจโตนานๆคิดดูว่าภาพพจน์จะเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจยังเท่าเดิมแต่หัวใจมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นก็ทำให้เกิดปัญหาว่าเลือดไปเลี้ยงหัวใจบางส่วนได้ไม่เพียงพอก็เกิดปัญหาเรื่องโรคเส้นเลือดหัวใจตีบหัวใจล้มเหลวตามมานะคะ
อืม อืม ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้คือสิ่งที่กลัวอันที่สองคือเส้นเลือดตีบแข็งโดยเฉพาะเรื่องของที่สมองนะคะก็เกิดปัญหาเรื่องเส้นเลือดแตกหรือว่าตีบได้ง่ายขึ้นอันที่สามก็คือว่าเส้นเลือดที่สำคัญสำคัญนะคะคือบริเวณเส้นเลือดที่ผิวๆอันนี้เราคงไม่เน้นเพราะเราไม่กังวล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เส้นเลือดอันที่สามคือเส้นเลือดเรื่องของไตนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องไตเสื่อมไตวายตามมา
ค่ะ
โอ้
นะคะแล้วก็เรื่องของตาอย่าลืมว่าตาเราก็ต้องมีเส้นเลือดไปเลี้ยงนะคะ
อืม ค่ะ อืม
อาจจะเกิดเลือดออกที่จอประสาทตานะคะตาบอดได้เหมือนกัน
ครับ โอ
นี่
้
ได้หมดเลย
คือผลจากความดันโลหิตสูงทั้งหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะที่สำคัญ
อันนี้ยังไม่ต้องเป็นโรคอะไรเลยนะ
อืม
ค่ะ
หนึ่งโรคเครียดนี่มันมันครอบคลุมเกือบทุกอย่างเลยนะคุณหมอ
ค่ะ
ความเครียดเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมากค่ะของความดันโลหิตสูง
ครับ
ค่ะ